และไอเทมวิ่งน้อยเข้าแล้วอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ Eco ไซส์เล็กแต่สเปคแบบจัดเต็มเลยนะคะ กับ Honda N-Box Custom L ตัว Turbo คันนี้เลยค่ะ จะสวยแล้วก็มีความน่ารักแล้วก็ความพิเศษยังไงไปดูกันดีกว่านะคะ และคันนี้เลยค่ะ รถที่ว่าหายาก rare item ที่ไหนนะคะ เบนซ์เคสจัดมาให้แล้วค่ะ จอดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ Honda N-Box Custom L ตัว Turbo ค่ะ รุ่นนี้เป็นตัว Top Minor Change ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอพาดูความท็อปของเขาก่อนดีกว่าค่ะ ตัว Minor Change แล้วรุ่นท็อปเท่านั้นถึงจะได้สีน้ำเงินสุดสวยแบบนี้ค่ะ และความพิเศษของรุ่นนี้นั่นก็คือรุ่น Custom นะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นสีแบบ two-tone นะคะ สีเทาอ่อนค่ะ กับตัวกระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกัน ตัดกับตัวรถนะคะ จะเป็นแบบ two-tone ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่ามีเฉพาะตัวพิเศษตัวท็อปเท่านั้นค่ะ และคันนี้นะคะยังมีชุดแต่งรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทจัดมาให้แล้วค่ะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคันนี้ราคาเบาๆน่ารักมากเลยค่ะ เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น แถมเลขไมล์ก็น้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ขอเปิดในส่วนของตัวเครื่องยนต์โชว์เลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน สาม สูบค่ะ ขนาด หกร้อยห้าสิบแปด ซีซี กับอีก หกสิบสี่ แรงม้า ฟังแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเขาจะมีกำลังในการขับขี่หรือเปล่า คันนี้มีตัวเทอร์โบมาด้วยค่ะ และอัตราสิ้นเปลืองนะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ เคลมไว้ได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ขับสนุกขับวิ่งฉิวตลอดการเดินทางสำหรับ Honda N-Box คันนี้นะคะ จะเป็นรถสไตล์แบบตัว K car ค่ะ ก็คือรถที่ฮิตมากๆในญี่ปุ่นเลยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแล maintenance นะคะ คันนี้ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวรถนะคะก็จะเป็นแบบตัวบล็อกกล่องสี่เหลี่ยมแบบชื่อรุ่นเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลัง ไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ Mugen Side Mirror Lens with Blinking ค่ะ นั่นก็คือตัวไฟของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟหน้า จะมีการเคลื่อนไหวได้แบบ Illumination นั่นเองค่ะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เขาก็จะวิ่งตามนั่นเอง และตัว Facelift นะคะ ด้านล่างก็จะมี fog lamp มาให้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา สังเกตอีกหนึ่งจุดนะคะ ตัวป้ายทะเบียนค่ะจะอยู่ตรงกลางแล้วบ่งบอกว่าคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วนั่นเองค่ะสำหรับตัว Minor Change คันนี้นะคะ ชุดแต่งด้านหน้ามาพร้อมกับตัว Honda Access Front Grille Special Edition ด้วยค่ะ ถือว่าท็อปมากๆเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับล้อนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ออกแบบมารับกับตัวรถได้ลงตัวเลยนะคะ มาพร้อมกับขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ตัวเบรกนะคะเป็นของ Mugen เช่นกันค่ะ ลักษณะลายล้อก็จะเป็นสีดำเป็นลายซี่ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางด้วยค่ะ และพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ wrap ฟิล์มกันรอยไว้ท่อนหน้าทั้งหมดรวมถึงกระจกบานหน้าทั้งบานค่ะ และตัววัสดุที่เป็นโครเมียมทั้งหมดก็ถูก wrap ไว้หมดแล้วนะคะ ป้องกันเศษหินกระเด็นได้ คันนี้นะคะ คุ้มมากจริงๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นรถ Eco K Car ไซส์มินินะคะ แต่การขึ้นลงสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ทั้งคันนะคะ มีระบบ Keyless Go ด้วยค่ะ รวมถึงประตูด้านหน้านี้เลยค่ะ สามารถเปิดกว้างได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะคะทำให้การขึ้นลงรถด้านหน้าสะดวกสบายมาก ๆ แถมประตูด้านข้างนะคะ สามารถเปิดได้ด้วยระบบ Auto Slide Door นั่นเองค่ะ มองผิวเผินนะคะ เหมือนเอาผาดย่อส่วนมาเลยค่ะ แต่ราคาประหยัดกว่ากันมากเลยทีเดียวนะคะ ด้านในก็กว้างมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ และด้านท้ายนี้นะคะ น่ารักมากๆ ไม่แพ้ด้านหน้าเลยค่ะ จะเป็นแบบตัวท้ายตัดเลยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นขนาดที่สูงมากๆเลยนะคะ ด้านหลังมีตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้ พร้อมตัว Weather Guard ด้านบนค่ะ ใหญ่แล้วก็สวยออกแบบมิติมาได้ลงตัวมากๆ การเปิดฝาท้ายนะคะ จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอยู่ค่ะ ตรงนี้จะมีสวิตช์ในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายได้นั่นเองนะคะ และพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ ถ้าเราใช้งานตัวเบาะอยู่ค่ะ อาจจะเก็บของได้ไม่เยอะนะคะ แต่ใครที่ต้องการเก็บของเยอะๆนะคะ นี่เลยค่ะ พับตัวเบาะทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาไปแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ได้กว้างแล้วก็ลึกมากๆเลยค่ะ รถญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะไว้ขนตัวสกีหรือว่าตัวสโนว์บอร์ดนะคะ สามารถใส่ได้หลายชิ้นเลยทีเดียวค่ะ และด้านท้ายจะไม่มีไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือชื่อรุ่น N-Box ติดอยู่ค่ะ ส่วนด้านขวาจะเป็นสัญลักษณ์ตัว Custom บ่งบอกถึงความพิเศษ และก็ความ special ของรถคันนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารถคันนี้อยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติม สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นๆให้เลือกมากกว่าอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าเหมือนเอาผาดย่อส่วนลงมาจริงๆค่ะ ออปชันเนี่ยแน่นเลยนะคะ รวมถึงชุดแต่งเพิ่มเติมที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทอยู่ด้านในด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเต็มทั้งคันค่ะ ตรงกลางนะคะเขาจะมีลวดลายมาให้ค่ะ เดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง รวมถึงคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นลายไม้ด้วยค่ะ เพิ่มความหรูหรามาให้ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ หรือว่าตรงหน้าแดชบอร์ดคนขับนะคะ ก็มีกล่องมาให้ค่ะ มีช่องเก็บกาแฟเล็กๆนะคะ ให้ทั้งคันเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงหน้าจอคันนี้นะคะ จะเป็นตัว Kenwood Apple CarPlay ค่ะ add-on เพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ รถญี่ปุ่นที่นำเข้ามาจะไม่มีจอมาให้ โชว์เป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะคะ รวมถึงการแสดงส่วนของตัวกล้องถอยหลังต่างๆ ก็โชว์ที่หน้าจอตรงนี้ด้วยค่ะ แอร์ปรับแบบดิจิตอลนะคะ ก็จะโชว์ที่หน้าจอนี้ด้วยเช่นกันค่ะ สวิตช์ปุ่มกดง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ touch แบบเบาๆ หรือว่าการปรับอุณหภูมินะคะ ง่ายดายมากๆ แถมเบาะคู่หน้ามีตัวฟังก์ชัน Heating Seat มาให้อีกค่ะ เกียร์จะอยู่ที่ตรงกลางนะคะ เข้าง่ายสนุกมากเลยทีเดียวค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะ ลองสังเกตว่ามีตัว multifunction ให้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้าย ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียง ด้านขวาควบคุมการตั้งค่าตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Honda Sensing นะคะ ก็สามารถโชว์แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ได้ คันนี้มีตัว Lane Assist กับ Collision Prevention ด้วยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ตรงกลางค่ะ เราสามารถดึงในส่วนของตัว Glove Box หรือว่าที่วางมือตรงกลางมาได้นะคะ อันนี้เป็นออปชันพิเศษเช่นกันค่ะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับตัวคันเร่งแบบ Sport Pedal ด้วยนะคะ คันเร่งแบบเหล็กเป็นออปชันพิเศษ รวมถึงผ้ายางด้านหน้าเป็นแบบ Rubber Mattress นั่นเองค่ะ อยู่ด้านหลังแล้วค่ะหรูหรามากๆเลยนะคะ นึกว่าอยู่บน Alphard ค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ใน Honda N-Box นะคะ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ลองนั่งยืดเท้าให้ดูแบบนี้เลยค่ะ เหลือพื้นที่ legroom แบบสบายๆเลยนะคะ เบาะด้านหลังค่ะ นั่งเต็มที่ได้ สาม ที่นั่งนะคะ แต่นั่ง สอง ที่กำลังดีเลยค่ะ และด้านหลังนี้นะคะ มีในส่วนของตัวมินิเคาน์เตอร์เล็กๆ มาให้ทั้ง สอง ที่เลยทีเดียวค่ะ เราจะสามารถใส่แก้วน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าวางสมาร์ทโฟน วาง iPad เล็กๆนะคะ สามารถใช้งานได้ วี ไอ พี มากเลยทีเดียวค่ะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ เราก็สามารถดึงที่พักมือลงมาได้ทั้ง สอง ตัวเลยเช่นกันค่ะ มาถึงประตูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ หลายคนสงสัยไหมคะว่าเจ้าตัว N-Box ประตูสไลด์แบบนี้กระจกเปิดได้หรือเปล่า นี่เลยค่ะ เปิดโชว์ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ แถมยังมีในส่วนของตัวม่านกรองแสงมาให้อีกด้วยนะคะ ถือว่าเขา add ฟังก์ชันที่ให้มาเยอะมากๆกับรถแบบนี้ไม่คิดว่าจะจัดสเปคมาให้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ Honda N-Box Custom L ตัว Turbo คันนี้รุ่น Minor Change เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ ว่าออปชันแน่นขนาดนี้ไม่คิดว่าจะมีราคานี้มาก่อนเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกับอีกเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ Rare item วิ่งน้อยราคาดีแบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ